ก้อนกรวดที่มีลายสวยที่สุดในลำธาร สวัสดีค่ะลูกๆ ยินดีต้อนรับสู่แม่เล่าว่านะคะ คืนนี้เราจะไปเที่ยวที่ลำธารใสๆแห่งหนึ่ง และไปทำความรู้จักกับ ก้อนกรวดก้อนหนึ่งกันค่ะ ในลำธารที่น้ำไหลเย็นใส มีก้อนกรวดเล็กใหญ่อาศัยอยู่มากมายนับไม่ถ้วน มีก้อนกรวดก้อนหนึ่ง มันเป็นก้อนกรวดตัวเล็กๆ สีเทาธรรมดาธรรมดา แต่สิ่งที่พิเศษก็คือ มันมีเส้นสีขาวบางๆ พาดผ่านรอบตัวของมัน เหมือนมีคนเอาด้ายสีขาวมาผูกไว้เป็นแหวนอย่างสวยงาม ถึงแม้จะมีความพิเศษนี้ แต่เจ้ากรวดน้อยกลับรู้สึกต้อยต่ำ มันมองดูก้อนหินใหญ่ที่ดูแข็งแรง มันมองดูคริสตัลใสที่ส่องประกายวิบวับเมื่อโดนแสงแดด แล้วมันก็ถอนหายใจกับตัวเองว่า เราช่างตัวเล็ก และธรรมดาเหลือเกิน ไม่มีใครสนใจเราหรอก วันแล้ววันเล่าที่เจ้ากรวดน้อยเอาแต่คิดแบบนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง มีเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง เดินจูงมือคุณพ่อมาที่ลำธาร คุณพ่อบอกกับเธอว่า ถ้าลูกหาหินอธิษฐานเจอ หินก้อนนั้นจะนำความสุขมาให้ เด็กหญิงถามว่า แล้วหินอธิษฐานหน้าตาเป็นอย่างไรคะคุณพ่อ คุณพ่อตอบว่า มันจะต้องเป็นหินที่พิเศษที่สุด ไม่เหมือนใครเลย เด็กหญิงค่อยๆเดินลุยน้ำ เธอหยิบหินก้อนใหญ่ขึ้นมาดู แล้วก็วางลง เธอหยิบหินคริสตัลสวยๆ ขึ้นมาพิจารณา แล้วก็ปล่อยไป สายตาของเธอกวาดมองไปเรื่อยๆ ทันใดนั้น ตาของเธอก็เป็นประกาย เธอก้มลงหยิบเจ้ากรวดน้อยสีเทาที่มีเส้นสีขาวพาดผ่าน ขึ้นมาอย่างทนุถนอม เธอชูก้อนกรวดขึ้น แล้วตะโกนอย่างดีใจว่า คุณพ่อคะ หนูเจอแล้ว ดูสิคะ มันมีแหวนสีขาวรอบตัวด้วย มันพิเศษที่สุดในลำธารสายนี้เลย ในวินาทีนั้นเอง เจ้ากรวดน้อยที่นอนอยู่ในอุ้งมืออุ่นๆของเด็กหญิง ก็ได้เข้าใจเป็นครั้งแรกว่า ความพิเศษของตัวเองไม่ได้อยู่ที่ขนาด หรือสีสันที่ฉูดฉาด แต่อยู่ที่ลายเส้นเล็กๆเพียงเส้นเดียวที่ไม่เหมือนใครนี่เอง เราทุกคนก็เหมือนก้อนกรวดในลำธารนะคะลูก เราอาจจะมองว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็กๆธรรมดา แต่จริงๆแล้ว เราทุกคนมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวซ่อนอยู่ อาจจะเป็นรอยยิ้มที่ใจดีของเรา เสียงหัวเราะของเรา หรือความสามารถเล็กๆน้อยๆ ที่ไม่มีใครเหมือน จงมองหาลายเส้นสีขาวของตัวเองให้เจอ และภูมิใจในสิ่งนั้นนะคะ เพราะนั่นแหละคือคุณค่าที่แท้จริงของเรา คืนนี้ลองคิดดูเล่นๆสิคะว่า ลายเส้นสีขาวที่เป็นความพิเศษเฉพาะตัวของเรา คืออะไรกันนะ สำหรับคืนนี้ขอให้เด็กๆทุกคนนอนหลับฝันดี และภูมิใจในคุณค่าของตัวเองนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ